สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับ เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ จากที่ไปซื้อของช่วงบ่าย ช่วงเย็นก็ไป ปลูกหน่อไม้ ปลูกปลูกกล้วย แล้วก็เก็บหน่อไม้ พอกลับมาตอนเย็น ก็บ้านที่ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว เอฟ ซี เนี่ยสวยไหม เนี่ยนะฮะ นี่มองไปโอเคเลยอ่ะ สวยงามมากเลย ก็เป็นโซนสีเนี้ยคือเป็นโซนสีในลักษณะที่ว่าเป็นกึ่งแบบว่า โซนของส่วนที่เป็นกินข้าว เป็นครัวเล็กๆอะไรประมาณนี้ผมก็เลยใช้โทนสีนี้นะ เอฟ ซี เพราะว่าบางทีเราเดินขึ้นไปเนี่ย พื้นอาจจะสกปรกอะไรพวกนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นสีนี้เนี่ยมันน่ามันน่าจะโอเคนะฮะ ก็ ช่วงเสร็จเมื่อตอนประมาณช่วงบ่ายๆนะฮะบ่ายๆ ตรงนี้ก็ติด อขอบบันไดเรียบร้อยนะฮะอันนี้ยังดำๆอยู่เลย เอฟ ซี เป็นเหมือนกับ ยาแนวนะฮะยาแนวเนี่ยยาแนวยังเพิ่งเพิ่งยาแนวเสร็จผมก็เลยว่าจะมาถูนะ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ดูนะฮะลายนี้เผื่อมีหลายคนชอบตอนแรก เอฟ ซี เห็นไหมครับคือตรงบริเวณนี้เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ลักษณะที่เรียกว่าเป็นพื้นปูนซึ่งเขา ขัดมันได้ไม่ได้ มันพื้นมันพังนะ เอฟ ซี พอขัดมันไม่ได้พื้นพัง เนื่องจากว่าวันนั้นฝนตกลงมาฝนตกลงมาเสร็จ ก็ทำให้ลักษณะปูนอ่ะมันเป็นเป็นผุยออกมาตลอดเวลานะฮะตลอดแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมทุกข์ทรมานมากกับเรื่องนี้เพราะมันเป็นฝุ่นขึ้น แต่ว่า ก็ตามที่เขาบอกว่าเดี๋ยวใช้ไปนานๆมันจะมันขึ้นพี่เองใช้ไปนานๆปูนอ่ะมันจะเหมือนกับว่ามันจะมีความมัน จนผ่านมาจนแบบว่า สามสี่ ปีผ่านมาปุ๊บมันก็ไม่ไม่ไม่มันอย่างที่เขาพูดนะฮะจนตอนนี้คนทำเนี่ยเขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็พอผมกลับมาช่วงนี้ต้องมีน้องออกมาเอ่อต้องมีเลี้ยงน้องนะผมก็เลยคิดว่าคงต้องแก้ไขเลยแหละ คงรอไม่ได้แล้วนะครับปูกระเบื้องตอนนี้ผมว่าฝุ่นก็จะน้อยลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ากระเบื้องเนี่ยมันไม่เก็บฝุ่นอยู่แล้วแล้วต่อไปเนี่ยเวลาที่ขึ้นมาน่ะต้องถอดรองเท้านะ เอฟ ซี ต้องถอดรองเท้าเนี่ยฮะ ก็ จะต้องเป็นโซนที่ถอดรองเท้ารองเท้าอาจจะวางไว้บริเวณนี้อะไรประมาณนี้ในความคิดผมนะถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย รองเท้าก็ต้องวางไว้บริเวณนี้แล้วก็เดินไปเดินมาเอานะฮะ เดินเข้ามา ก็จะทำให้ฝุ่นไม่เข้ามานะ เอฟ ซี เพราะเนี่ยมองไปอย่างเงี้ยมันมันดูสวยกว่าเดิมมากเลย เอฟ ซี ดูมีความสุขมากคุ้มค่ามากนะฮะ อ่ะที่ลงทุนไปส่วนข้างล่างก็จะมีมอบนะ เอฟ ซี มีมอบ มอบปิดนะฮะ มอบปิดเป็นแผ่น พลาสติก ปิดข้างล่างนะฮะปิดข้างล่าง เนี่ยฮะพอมองมาก็จะประมาณนี้ นี่สวยมากเลย เอฟ ซี ผมว่านะ แล้วก็ มันเป็นโซนออฟฟิศด้วยนะฮะ โซนเหมือนกับว่าผมออกแบบไว้เนี่ย เป็นลักษณะก็คือ ผมไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมจะอยู่แบบว่าลักษณะคือต่อไปเนี่ย พอ อนาคตเราอาจจะมีบ้านอีกหลังนึงอะไรอย่างเงี้ยหลังใหม่ หลังเนี้ยก็เลยทำไว้กึ่งๆว่าเผื่อใครมาเช่าค้าขายทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มามามาสานต่อเผื่อตรงนี้เป็นร้านข้าวต้ม ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยโซนแบบเนี้ยผมว่ามันนั่งทานอาหารอะไรได้นะฮะ เนี่ย เป็นคาเฟ่คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย พื้นที่แล้วก็จัดขอบสวยๆหน่อยเป็นคาเฟ่ได้ ผมมองว่าอนาคตเผื่อมีคนมาเช่าต่อ ก็จะมองไปแบบนั้นด้วยนะฮะ เพราะว่าบ้านตรงนี้เนี่ยมันติดถนน นะฮะติดถนนก็เผื่อแม่ก็บอกอยู่ว่าถ้ายังไงเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย เอ่อคือบ้านหลังนี้ถ้ายังไงต่อไปเนี่ย ถ้าหากว่าเอ่อ มีคนอยากจะเช่าอะไรอย่างเงี้ยในราคาที่เราโอเค เราก็เดี๋ยวไปทำบ้านหลังใหม่ก็ได้แม่ก็บอกอย่างนั้นนะฮะไม่ใช่ว่าให้ยึดติดว่าต้องอยู่ที่นี่ตลอด บ้านหลังนี้ก็สามารถที่จะปล่อยเช่าสร้างมูลค่าได้นะฮะ ผมก็จะมีบ้านให้เช่าหลังอีกหลังหนึ่งเป็นหลังที่สองนะฮะ ก็มีตึกในตลาดเช่าหนึ่งห้องตัวนี้ก็เช่าอีกหนึ่งห้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มีบ้านอีกหลังหนึ่ง ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็บอกว่า ให้ไอเดียไว้ประมาณนั้นว่าไม่ไม่ต้องยึดติดนะฮะไม่ต้องยึดติด ก็ประมาณนั้นนี่ฮะ เอฟ ซี แม่สวยไหม สวยนะแม่เนาะ
อนาคตนะ
อ่ะ
สวย อนาคตก็มีใครมาเช่า
อืม
พอได้ราคาพอได้อยู่ได้กิน <laughs> ก็ให้ค่าเช่า
<laughs> แล้ว เออแม่แม่
เพราะว่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่เราก็กิจการเราก็ไม่ใหญ่เราก็ไปทำที่ไหนก็ได้
ใช่ ทำหลังเล็กๆอยู่อะไรเงี้ย
เออทำหลังเล็กๆอยู่ก็ได้
เงียบๆอะไรเงี้ยเนาะแม่เนาะ
เงียบๆถ้าเพราะว่า เหน่งก็ไม่ชอบเสียงเออ
เสียงเสียงดังมาก
เสียงดังเสียงดังรถมันเยอะ
แต่อยู่ได้อยู่ไม่อยู่แต่ผมว่าคือตอนเนี้ยยังได้อยู่แต่อนาคตเมืองมันขยายไงแม่
เออ
ตอนนี้เราก็โอเคอยู่แต่เมืองมันขยายโตขึ้น
แต่เราก็ค่อยทำไปเดี๋ยวทำอีกหลังหนึ่งต่อไป
อ่าเดี๋ยวเรา
เออ
ทำไปเรื่อยๆแม่
ทำไปเรื่อยๆ
มีเงินก็วางไปแล้วก็อยู่ไปเรื่อย
เออ เออเราก็ไม่ด่วนหรอกแต่ว่าค่อยทำไป
ๆครับก็เป็น
อนาคตเราก็ไม่ได้ยึดติดอะไรมากมายหรอก
ใช่
เออ
ก็เป็นความมีน้ำใจของแม่นะครับแม่ใจกว้างคือไม่อยากให้ลูกอยู่ที่ไหนแล้วแบบว่าลำบากใจถ้าสบายใจก็อยู่
เออ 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 ถ้าสบายใจก็อยู่ไม่อยากไม่อยากอยู่อยากไปทำใหม่ก็ไปทำ
แล้วแต่ลูกเลย ไปทำแล้วก็ให้คนอื่นเขาเช่า
เออให้เขาเช่า
เพราะว่า โซนเนี้ย เอฟ ซี
โซนนี้มันเป็นโซนเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจ
เออ
บ้านที่อยู่แถวแถวตรงข้ามนี่แหละเขาเช่าเดือนหนึ่งเกือบสามหมื่น
เดือนหนึ่งสามหมื่น
เดือนหนึ่งสามหมื่น
อนาคตถ้าเราไอ้มีคนเช่า ประมาณนั้นเราก็ปล่อยให้เขาไปเราก็เก็บเงินสามหมื่นไว้ใช้กิน
ใช่แต่
ไปอยู่หลังหลังใหม่ก็ได้
แต่ของเขาสามหมื่นคือมีบ้านข้างหน้าแล้วก็มีบ้านข้างหลัง
เออ เออ
ของเรานี่มีแต่ข้างหน้าสองหมื่นก็น่าจะได้นะประมาณนี้
เออ ก็ก็แล้วแต่
อืมแม่มันมันเปลี่ยนไปเลยเนาะแม่เนาะโอ้
เออมันเปลี่ยน
เราก็รอว่าเมื่อไหร่ปูนมันจะอยู่ตัวแล้วมันให้เราเพราะเพราะช่างที่ทำบ้านคนก่อนเนี่ยเขาบอกว่าพี่เนงเดี๋ยวอยู่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพื้นปูนอ่ะมันจะมันให้เอง
เออ <chuckles> เออ เออ เออ
เราก็อยู่มาจนแปดปีแล้วเนาะแม่เนาะมันก็ไม่มันให้เราสักที
เออเราก็ได้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อ่า ประสบการณ์มา
เราก็ทำใหม่มีคนซื้อเราก็ขายไม่มีคนซื้อเราก็อยู่เออประมาณนั้นนะ
อ่ามีคนซื้อเราก็ขายแต่ขายนี่น่าจะยากเพราะว่าเป็นมรดกแม่นะฮะ
เออ เออมรดกก็ขายได้อยู่แต่บางส่วน
โอ้ <laughs> บางส่วนเนาะ
เออ
คือมันก็
เราก็ปล่อยได้อยู่เออกินได้ตลอด
กินได้ตลอด เราก็ดูดูมัน
ก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่แต่ไม่ไม่รีบไม่ด่วนเดี๋ยวค่อยทำไปเพราะว่าเงินปัจจัยสี่เราก็ไม่ไม่เยอะ
อ่ะเนาะแม่เนาะ ไม่อืม
เราก็อยู่แบบพอเพียงมานานแล้วเราก็อยากเปลี่ยนแปลงก็ค่อยเปลี่ยนไป
พอเพียง อืม ครับ
ประมาณนี้นะ
ประมาณนั้น
ม
โอีเค
คนมาเช่าก็ให้เขาเช่าไป
เน้นให้เขาเช่านั่นแหละ เอฟซี
เออเราก็ไม่ยึดติดอะไรมากมายหรอก
ฮะผมก็รักบ้านหลังนี้นะ เอฟ ซี เป็นบ้านหลังแรกที่สร้างตั้งแต่เป็นบ้านหลังแรกที่สร้างตั้งแต่กลับมาจากต่างประเทศนะฮะสร้างเสร็จแล้วก็อยู่ที่นี่อยู่กับน้องเมย์นะสู้เรื่องนั้นเรื่องนี้มาตลอดนี่มารีวิวที่นอนเลยเนี่ยเอ้ยชอบไหมชอบไหมเย็นนะดิเดี๋ยวจะถูพื้นแล้วนะอืมโอเค เอฟ ซี เดี๋ยวผมถูพื้นก่อน เมื่อกี้ก็ไป ปลูกต้นกล้วยนะฮะ เอฟ ซี ปลูกต้นกล้วยก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสในการมีรายได้นะฮะมีรายได้มีอาหารมีสิ่งที่เราจะเอาไปบริโภค เมื่อกี้เพิ่มโอกาส ในการ หารายได้ตอนนี้เรามาลดรายจ่ายด้วยการหาอาหารจาก กอกล้วย เอฟ ซี ตอนนี้เรามาลดรายจ่ายนะครับมาลดรายจ่าย
ตก
นี่ฮะ
ตกรอบกินแกงหน่อไม้แล้ว
เป็นเศรษฐศาสตร์ แบบจุลภาคใน เอฟ ซี จุลภาคแบบเล็กๆในครัวเรือนนะฮะ แม่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะผมพูดอยู่แม่ก็สับแล้ว เนี่ยฮะ มาอย่างเร็วมากเลย ปึ๊บ นี่ แม่อันนี้หน่อเราเพิ่งมาไม่ใช่ตอนแรกไม่เห็นนะ
เพิ่งเกิด
อ๋อนี่เกิดอีกแล้ว หน่อไม้ยี่สิบต้นนี้มันกินได้ทั้งปีจริงๆเนาะแม่เนาะ
กินได้ทั้งปี
อันนี้เราเราเดินมาแค่สามต้นตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย แค่สามกอเอง ถ้าเราไม่ ไม่อยากอะไรมาก ช่วงอยากเราก็กินอยู่ช่วงช่วงกินปกติแล้วก็ กินแบบนี้เป็นหลัก ก็อยู่ได้ อันนี้คือการเอาชีวิตรอดนะครับ การเอาชีวิตรอดแต่ว่าถ้า ถ้าจะเพิ่มเติมไปอีกก็ต้องก็ต้องหาเพิ่มอีกเราก็ต้องหาเงินเพิ่มอีกโอ้แม่มีเยอะเลยนี่ นี่นี่ก็มีนี่ก็มี เอฟ ซี นี่
มี
นี่ โอ้หน่อนี้ใหญ่แม่
ขยับไป
แม่นี่ไง
นี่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 มาเอาทำ
แม่นี่นี่
เอาไว้เอาไว้ท่าน
นี่ไม่ได้ เลยเนี่ย นี่แค่กอเดียวนะ เอฟ ซี
โอ้ยมันเปิ่น โอ้ยอยู่
เนี่ยหน่อเล็กๆเยอะเลย
อยู่เลิกๆ
เสียงอะไรเนาะ โอ้ พ่อถอยเครื่องตัดหญ้าใหม่แม่ โอ้โห
เอามาโชว์เลย
มาโชว์เลยนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคุณพ่อก่อน โอ้โห สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ้โห แม่แม่มาดูนี่เร็วๆ พ่อถอยเครื่องตัดหญ้าใหม่ สุดยอดเลย
ใหม่ๆนั่นนี่
เดี๋ยวต้องสัมสัมภาษณ์คุณพ่อก่อนครับ
บ่จักว่าของนุชแน่ของเหน่งแน่ของแม่แน่หลังบ้านแน่นี่
อืม
อืม
ไปตามถนน
แบกแบกเครื่อง
อ่า
ก็หลายอย่าง
บ่ไหว
พายไม่ไหวมันหนักเขาเอาออกนี้ใหม่มา
อืม
ก็ไปได้
กี่พันนะ
จะทำอันนี้ไม่แพงนะหกพันบาท
เก่าหรือใหม่เนี่ย
หกพัน
ก็ใหม่เนี่ย
โอ
โอ้
้
หก
ถอยใหม่เลย
ไปใหม่หก
พ่อได้ลองดูหรือยังวันนี้
กำลังจะทดสอบกำลังจะมา
อ๋อเพิ่งเอาลงมาใช่ไหม
เออเอามาเนี่ย
ก็ว่าอยู่พ่อไปไหนวันนี้
ไปซื้อเนี่ย
อืม ไปซื้อมา
เพราะว่าต้นแรง
อ่ะสู้สู้
อ่ะ ให้กำลังใจคุณพ่อหน่อยแม่
สู้ๆนะ ให้กำลังใจสู้ๆนะ
จ้า จ้า
จะได้ไม่เหนื่อยนะ
เดี๋ยวจะลองดูว่า
ตัดให้แปลนเด้อนี่
ก็จะทำ
ปัดให้เตียนเด้อนี่
เดี๋ยวจะทดลองดูก่อนพรุ่งนี้ค่อยมาดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตรวจงานเด้อ
ก็ทำให้สะอาดหมดทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
เอาดีๆ เดี๋ยวจะมาตรวจงาน
เดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ก่อนนะ
ทำ
เอฟ ซี ว่า
อ่า
พื้นที่เป็นยังไง แล้วก็พอตัดออกไปแล้วเนี่ย
อ่าพรุ่งนี้มาดูใหม่ พรุ่งนี้มาดูจะเป็นยังไง อันนี้ลองอันนี้แค่แค่จะมาวางทดลอง ว่ามันทุ่นแรงกว่าตัวนั้นมันตัวนั้นมันหนักครับตัวนี้
แบบสะพายมันจะหนักนะพ่อเนาะ
อ่า ก็สบายเพราะว่าที่ที่เรามันก็เยอะ จากโน่นมาทั้งของนุชทั้งของ ใคร เอาไว้ใครอยากใช้ก็เอาไปใช้
นี่เดี๋ยวผมมาตัดดีกว่า แต่ต้องใส่ชุดก่อนนะพ่อ
อืม
เดี๋ยวต้องใส่รองเท้าด้วย
อืมอืม
แล้วก็มีตัวครอบหน้ากาก เพราะว่า
อืม
มันแต่มันก็มี safe อยู่ มันมีตัวบังข้างล่างข้างล่างอยู่นะ
อ่า
เอฟ ซี ตัวนี้
นี่
ถ้าเราเดินตามมาเนี่ยมันมันจะมันจะ
อืม
safe เราอยู่
จะให้เมเดย์แล้วก็โน้ตแล้วก็ทำสวนอ่ะ ซื้อมาไว้
ครับ
เครื่องใช้
ดีเลยดีเลย เพราะว่าพื้นที่เรามันกว้างนะฮะ
อืมกว้างเดี๋ยวจะเอาไป
ตอนเย็นๆขับไป
นี่ก็จะเอาไปตามถนนนี่ไปนิดโอ้ แต่ตอนเอาเอาสายสะพายไปไม่ไหวมัน
ไม่ไหวแล้วพ่อไม่ไหวแล้ว
มัน ตัวนี้สบายกว่าถ้า ปีหน้าอาจจะใช้รถไถ ติดติดท้ายรถไถ
อืม
ถ้าราคามันไม่แพงก็ติดท้ายรถไถเขาว่าหมื่นกว่าบาทสองหมื่นก็จะติดรถไถ
สัมภาษณ์คุณพ่ออยู่นะ สัมภาษณ์คุณพ่ออยู่นะแม่ก็ออกมาแล้วก็หน่อไม้เลยหนึ่งสองโอเค นี่นะครับ เอฟ ซี แม่เอาเอาเยอะเลยไหมเนี่ย
เอาเอาอีกก้อนพอไปต้ม
อีกสักสองหน่อเอาไปให้ต้ม แม่ให้หนึ่งสับมาเดี๋ยว เอฟ ซี ว่า
มันยาวเบิดล่ะ
อันนี้ต้นยางนาอีกฝั่งหนึ่งนะเอฟซี
ต้นยางนาฝั่งบ่ค่อยใหญ่
ฝั่งนี้ไม่ค่อยเกิดเนาะ
ไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ฝั่งนั้นนะคือใหญ่แล้วฝั่งนู้นนะ เอฟ ซี โตมากเลยสามเมตรฝั่งนี้แค่เมตรห้าสิบเอง
นี่เขานี่เจ้าของบ่ได้มากินเขาตัดไปกินเบิดแล้ว
มีคนมาขโมยเก็บหมดแล้วนี่ให้ เอฟ ซี เนี่ย
นี่เขาตัดเจ้าของบ่ได้มาฮอดพี่จักเทื่อ
คือเราอยู่แค่สองหน่อสามหน่อข้างหน้าเนี่ย
มื้อมื้อนี้เขาเอาเบิดแล้วเอาบางอาทิตย์นี่
สองกอสามกอข้างหน้าก็
นี่
ก็เต็มแล้ว
เอาแบบเอาสอบใส่เลยม้วนนี้เขาเอาเบิดละบ่ได้มาฮอดพี่จักเที่ยฮอดแต่ก่อน
อันนี้หน่อไม้ไผ่แล้ง
ภัยแล้งนี่เกิด
กินได้ทั้งปี
กินได้ทั้งปีก่อนปวก